อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินนัง วัตเมทานัง อาสาขยวหังโหตุ ทานังเม ปริสุทธัง นิพพานัง ปรมังสุขัง นิพพานปัจจโยโหตุ อิมานิมะยังภันเต มาตกภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มัตตกภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อทินันจา ญาตกานัง กาลกตานัง ทีฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งมาตกภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับมาตกภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วด้วย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ลุงป้าอาวา อุปัชฌาย์อาจารย์ และเจ้ากรรมนายเวรเป็นต้น และขออุทิศส่วนบุญ ส่วนกุศล ไปให้แก่ดวงวิญญาณ ของคุณแม่ลำเอียง อาบุญงาม ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ได้รับผลบุญ ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้อุทิศให้แล้วในวันนี้ หากดวงวิญญาณของท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีสุข ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ